สวัสดีครับทุกท่านครับ ผม Prachasan Saenpakdee วันนี้มาพูดคุยกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของหนังสือเล่มนี้ครับ Future Skills ทักษะอนาคต ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้นั้นได้ประมวล ประสบการณ์ประมวลสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ทันเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ที่น่าสนใจนะครับ ที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เหมือนกับหนังสือเล่มอื่นๆที่เสนอหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าเป็นการมองเชิงอนาคตว่าอนาคตควรจะมีทักษะอะไรเพื่อจะอยู่รอด แต่หนังสือเล่มนี้มีความพิเศษขึ้นมาหน่อย ตรงที่ได้มองไปถึงอนาคตที่เทคโนโลยี อนาคตที่ เอ ไอ จะเข้ามาทำงานที่ที่ใช้แรงมนุษย์ทำซ้ำๆซ้ำๆ โดยที่ทักษะที่หนังสือเล่มนี้เสนอนั้น พยายามจะให้มุมมองในเรื่องของทักษะที่เครื่องจักรที่ทำได้ไม่เท่ากับมนุษย์ เช่นศิลปะการตัดสินใจที่นอกเหนือจากการตัดสินใจที่เป็นรูปแบบชัดเจนที่ใช้เทคโนโลยีช่วย เรามาดูกันว่าทักษะที่ว่ามีอะไรบ้าง ทักษะอันที่หนึ่งก็คือ ทักษะของการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี ทักษะของการตามเท่าทันเทคโนโลยี โดยเฉพาะตามเท่าเท่าทันเทรนด์แนวโน้มที่จะเกิด หนังสือเล่มนี้แนะนำกิจกรรมที่สามารถทำได้ทันที อย่างเช่น การออกไปตามช็อปต่างๆ ตามห้างต่างๆ เพื่อไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มันออกมาสู่ตลาด หรือการติดตามข่าวสารใหม่ๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เป็น Sensing เทคโนโลยีที่เป็นสลับสวม เทคโนโลยีที่ออกมาใหม่ๆ ที่จะมาทดแทนเครื่องมือที่มนุษย์เคยใช้เคยทำเอาหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ไม่ได้ชวนคุยเรื่องของเทคโนโลยีอะไรบ้าง แต่ชวนคุยทักษะที่ควรจะมีคือทักษะการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีอนาคตที่เป็นตระกูลหุ่นยนต์ ตระกูลเสมือนที่เข้ามาทำงานแทนมนุษย์ครับ ทักษะที่สองที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงก็คือ ตัวนี้ไม่ควรจะหายไปจากมนุษย์ โดยเฉพาะโลกยุคใหม่คือความกระหายใคร่รู้ ตั้งคำถามเสมอ Curiosity ตั้งคำถามแล้วก็ทดลองลองผิดลองถูกนะครับ ไม่อายที่จะจะถามจะค้นหาคำตอบนะครับ อยากรู้อยากเห็นเรื่องใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเสมอ ทักษะอันนี้เครื่องยนต์เครื่องจักร robot ทำไม่ได้ เพราะเขาจะถูกโปรแกรมมา แต่มนุษย์จะแต่ตัวเราสามารถที่จะอยากรู้อยากเห็นครับค้นพบทางเลือกทางออกนะครับ ทักษะถัดมาที่การสร้างสรรค์โดยเฉพาะงานศิลปะที่ถ้าเป็นเทคโนโลยีจะทำเป็น pattern ชัดเจน แต่ในคำว่าสร้างสรรค์ในที่นี้คือการปรับปรุงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นดีกว่าในมิติของจินตนาการนะครับ ซึ่งมนุษย์ทำได้เหนือเครื่องยนต์เครื่องจักรอย่างแน่นอน ทักษะที่จะอยู่รอดในยุคหน้า ทักษะแห่งอนาคตที่สำคัญอีกทักษะหนึ่งคือทักษะการแก้ปัญหา พร้อมที่จะปรับตัวกับอุปสรรคปัญหาใหม่ๆ ซึ่งต้องบอกว่าทักษะอันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะอยู่ภาคส่วนไหน เพราะมันจะมีปัญหาที่ไม่คาดคิดคาดฝันออกมาให้แก้ไขเสมอนะครับ เรื่องของการค้นหาแรงผลักดันชีวิตใหม่ๆ ค้นหาตัวตน ค้นหาแรงผลักดันก็ยังจำเป็นหลายท่านทำบางอย่างแล้วถึงจุดหนึ่งก็ก็พูดคำว่าหมด หมด หมดแรงผลักดัน หมด passion ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทักษะการค้นหา passion ใหม่ เพื่อทดแทนที่มันลดลง หรือมันขาดหายอันเกิดจากเงื่อนไขข้อจำกัดใหม่ ก็มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็ยุคจากนี้ไปก็เราต้องสื่อสารครับ ต้องขายความคิดขายไอเดีย สื่อสารสิ่งที่เรามี สื่อสารค่านิยมของตัวเอง ในสิ่งที่เป็นความเป็นมนุษย์ความเป็นตัวตนของเรา Communication จึงเป็นทักษะที่หนังสือเล่มนี้เลือกขึ้นมา เรื่องต่อมาก็คือทักษะการคิดที่ที่กล้านะครับ กล้าที่จะวิพากษ์ กล้าที่จะตีความเรื่องบางอย่างในมุมที่ต่างออกไปครับ เรื่องของ critical thinking จึงจึงถูกคัดเลือก ซึ่งพอพูดคำว่าทักษะอนาคตหลายคนก็คาดหวังว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ใหม่ๆ แต่ว่าทักษะที่ย้อนกลับมาว่าหนังสือเล่มนี้ก็เสนอไว้ก็คือ critical thinking ครับ การคิดเชิงวิพากษ์ที่ที่พร้อมจะให้มุมมองให้ข้อเสนอแนะ ทักษะความเป็นผู้ประกอบการครับ คำว่าความเป็นผู้ประกอบการในที่นี้ก็คือ พร้อมที่จะสร้างคุณค่า พร้อมที่จะทำงานร่วม กับผู้อื่น พร้อมที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่มี จากจุดที่อยู่ คำว่าคำว่าเป็นผู้ประกอบการก็คือพร้อมที่จะ พัฒนาต่อยอดนั่นเองหลักการนะครับ นอกจากจะเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวมันทักษะการเป็นทั้งผู้บริโภคแล้วก็ ผู้ประกอบการก็มีความจำเป็น คำว่าผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซื้อมาขายไปครับ ยังมีกิจกรรม ทางสังคม ผู้ประกอบการเชิงสังคม ครับหรือผู้ประกอบการสังคม วิศวกรสังคม Engineering Social Engineering ก็เป็นทักษะที่ควรจะมี หลายอย่างมันต้องใช้เวลาโดยเฉพาะยุคหน้ามันมีความรวดเร็วการแข่งขันมันใครที่ ใครที่ยอมก่อนครับ ละความเพียรก่อนก็จะไปไม่ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้น ทักษะ ของการมีความอึดความเพียร ถ้าภาษา Q ก็เรียกว่าเป็น เอ คิว Adversity Quotient ครับเชาในเรื่องความอึด ความเพียรความวิริยะ ครับตัวนี้ก็เป็นทักษะที่ควรมีควรเตรียมไว้นะครับ ทักษะของการมีชีวิตที่ดีงามทักษะของการ รู้ตัวตน แล้วก็ออกแบบชีวิตตัวเองให้ ไม่ไม่นำสิ่งที่มาทำร้ายตัวเองเข้ากับชีวิตในด้านต่างๆเพราะคำว่า well-being หรือความเป็นอยู่ที่ ที่งดงามที่ดีงามก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีทักษะนี้ซึ่งทักษะนี้ก็ต้องอาศัยจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ ไม่เบียดเบียนคนอื่นครับ การทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยความซื่อสัตย์ความเข้าอกเข้าใจก็เป็นความจำเป็น เพราะถึงจุดหนึ่งเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาทดแทนโรบอทเต็มไปหมด แต่การเข้าถึงจิตใจของมนุษย์ก็ถือว่าเป็นทักษะที่ ที่จำเป็นต้องมีเพื่อความอยู่รอดในยุค อนาคตครับ หนังสือเล่มนี้ก็ พูดมาถึงเรื่องสำคัญเลยครับ ความกล้าหาญในเชิงคุณธรรม จริยธรรม ทักษะของการไม่ยอม ในสิ่งที่ ชั่วร้ายเลวร้ายสิ่งที่ผิดหลักการนะครับ เพราะยึดหลักการในการนำชีวิต ครับทำความดีนั่นเองครับ แล้วก็ปิดท้าย เขาใช้คำว่า after school detention ก็เมื่อเรียนรู้ทั้งหมดทุกทักษะแล้ว ก็มาถึงทักษะสำคัญครับ ทักษะที่จะ เรียกว่า love นะครับ ความรักทักษะที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ ทักษะที่มีต่อโลกต่อครอบครัวต่อแผ่นดิน ก็เป็นทักษะที่สำคัญบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ นี่คือเรื่องราวของ Future Skill ทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจส่วนรายละเอียดนั้นเมื่อได้อ่านครับเมื่อได้อ่านในรายละเอียดในหนังสือ ก็จะได้ความลุ่มลึกเข้าไปอีก ก็นำมาเล่าให้ฟังพอเป็นแนวทางว่าอะไรบ้างที่เรายังต้องเตรียมเรายังขาดหรืออะไรที่เราจะเติมต่อยอด ขอบคุณที่ติดตามผม Prachasan Saenpakdee นะครับทำเป็นแผนที่แล้วก็มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดที่จะได้ชมได้ฟังคลิปใหม่ๆ สวัสดีทุกท่านครับ